สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปนี้นะคะ กางเกงที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ ที่วางไว้ให้ดูให้เห็นนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างแพทเทิร์นกางเกง และการตัดเย็บแบบ คร่าวๆ พี่อารีเชื่อว่าพี่น้องของเราหลายๆคนที่เป็นมือใหม่กำลังฝึกสร้างแพทเทิร์นกางเกง จะงงในปัญหานี้มากนะคะ ปัญหานี้คือปัญหาอะไร ก็มีน้องท่านหนึ่งนะคะ ได้คอมเมนต์พี่อารีมาเนาะ และคอมเมนต์นี้รู้สึกว่าพี่อารีรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ก็เลยเอามาทำคลิปนี้นะคะ น้องได้บอกว่านะคะ อันนี้คือพี่อารีจับประเด็นมาเองนะคะ ว่าเวลาไปดูคลิป การสอนสร้างแพทเทิร์นกางเกง คือพอทำตามแล้วสรุปว่าไม่ได้สอนขอบเอว มือใหม่ไปต่อไม่ได้เลยงงนะคะ มือใหม่ไปต่อไม่ได้งง พี่อารีอยากบอกว่าบางคลิปของพี่อารีก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน สอนเฉพาะตัวกางเกง ในส่วนของขอบพี่อารีอาจจะแยกไปทำ อีกคลิปหนึ่งหรืออาจจะไม่ได้สอนเลยก็มีนะคะ ทีนี้พี่อารีจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่า จริงๆแล้วตัวหลักเลยนะคะ หรือเป็นองค์ประกอบหลักๆ ก็คือตัวกางเกง นะส่วนในขอบเอวพวกนี้นะคะ แล้วก็ไอ้พวกกระเป๋าพวกนี้มันเป็นแค่เสริมเข้ามา ถ้าเราชื่นชอบในการสอนของอาจารย์ท่านนั้นของพี่ท่านนั้น เราชอบกางเกงแบบนั้นแหละ ถึงแม้เขาไม่ได้สอนในส่วนของขอบเอวก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกได้เลยนะคะ เพราะว่าในขอบเอว เรานะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนของใครก็ตาม เราเอามาใส่ประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ ขอบเอวตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ก็ได้ ขอบเอวตัวนี้มาใส่อันนี้ก็ได้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้พี่อารีจะอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นมาดูกางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้นะคะ ไม่มีขอบเอว หรือเราเรียกว่าขอบหลบใน เพราะขอบของเขาจะอยู่ด้านใน มีจีบหน้า มีกระเป๋าข้าง ซิปข้าง มาดูตัวนี้ ตัวนี้มีขอบเอว กระเป๋ามีเหมือนกันแต่มีข้างเดียว แต่เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ไม่ได้เฉียงอย่างนี้ ซิปของเขาอยู่ข้าง อันนี้มันเหมือนมันเริ่มแตกต่างกันแล้ว แต่ตัวหลักๆที่เป็นตัวกางเกงเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน นะคะ ทีนี้มาดูตัวนี้ กระเป๋าข้าง อันนี้กระเป๋าข้าง ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่ว่าตัวนี้เราเย็บทับแบบนี้ ส่วนตัวนี้เขาเย็บหลบใน นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ใช้ตัวกระเป๋าที่เป็นผ้าตัวนี้เลย แต่กางเกงตัวนี้เขาจะใช้กระเป๋า นะคะเป็นผ้าอีกอย่างหนึ่งมาแทรกแล้วก็ใช้ผ้าตัวนี้เป็นสาบ ด้านในเพื่อไม่เห็นไอ้สีขาวๆที่เป็นกระเป๋านะคะ ต่างกันนิดเดียว แต่ในส่วนของขอบเอว ขอบเอวอันนี้1นิ้วครึ่งอันนี้3นิ้วต่างกันแล้วนะคะ แต่โดยหลักๆตัวกางเกงเหมือนกันทั้ง4แบบนี้เหมือนกัน
กางเกงตัวสีดำนี้ก็เปรียบเสมือนตัวแพทเทิร์นที่เขาสอนโดยไม่มีขอบเอว
อยากจะใส่ขอบล่ะเราจะทำยังไงสมมุติว่าตัวนี้เนาะเราทำตัวนี้กันอยู่ เราอยากจะใส่ขอบเราก็แค่ไปทำขอบ แล้วมาประกอบตัวนี้ ถ้าเราอยากได้เอวที่สูงก็ไม่ต้องตัดผ้าออกเอาตัวนี้มาต่อได้เลย นะเอาขอบโค้งหรือขอบตรงก็แล้วแต่เรา นะขอบโค้งมันก็จะสวยนิดนึงใส่ออกมามันเข้ารูปเข้าเอวเราดีนะคะมันโอบเอว นะเราก็เอามาต่อ แต่ถ้าเราเอามาต่อเสร็จสมมุติว่าเราอยากได้ขอบก็จริงแต่เราอยากได้เอวต่ำ เราก็ตัดในส่วนของริมด้านบนของขอบเอวให้ต่ำลง แล้วก็ใส่ขอบเอวเข้าไป กางเกงของเรามันก็จะต่ำลง นะคะแต่ในส่วนของ ตัวขอบเอวมันก็จะต้องกว้างนะคะเราก็ต้องตัดยาวเผื่อด้วยเพราะว่า ตรงนี้มันเล็กเนาะพอลงมาข้างล่างมันเริ่มใหญ่ ตามสรีระของคนเราเพราะฉะนั้นขอบเอวตรงนี้มันก็จะใหญ่ แต่ปกติเวลาเราตัดขอบเอวเราก็ตัดเผื่อยาวอยู่แล้วอันไหนเกินเราก็ตัดออกแค่นั้นเอง นะในการใส่ซิปซ่อนแบบนี้แพทเทิร์นพวกนี้เราสามารถประยุกต์ทำเป็นซิปด้านหน้าก็ได้นะคะทำเป็นซิปด้านหน้าก็ได้ แต่แพทเทิร์นก็เหมือนกันนี่แหละไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะไม่ต่างกันเลยแหละถ้าเราอยากจะทำแบบนี้นะคะนอกจากว่าเราอยากจะเปลี่ยนแบบกางเกงเป็น มีจีบหรืออาจจะตีจีบลงไปหาปลายขาเลยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราจะดีไซน์แต่โดยหลักๆนะคะคือให้เราฝึกแค่ตัวกางเกง ส่วนขอบเอวเราจะเอา มาต่อแบบหนาแบบสั้นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้พี่น้องของเราเริ่มกระจ่างนิดนึงนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ